ไอ้ความรักที่เราเจอมาแบบเยอะแยะมากมายนั้นมันทำให้ทัศนคติหรือความคิดของเราที่มีกับคำว่าความรักมันเป็นยังไงอะคะ
ห่วงพวกนี้ ผมเต็มที่เสมอครับ
อืม
ผมว่า
คือยังไม่เข็ดกับการที่จะมีความรักต่อไป
ใช่ ผมคิดว่า มันต้องเต็มที่อ่ะ
อืม
มัน
แล้วตอนที่ทั้งสองคนตัดสินใจว่าอ่ะเป็นแฟนกันนะคบกันครั้งนี้
ใช่ ครับ
เรารู้สึกว่ามันพิเศษกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาไหม เราเคยมองไว้ไหมว่ามันจะมาถึงวันนี้ที่ เรากลายเป็นปั๊บโปเตโต้ที่เป็นสามีของเขา
ที่ มีเมียแบบเป็น
<laughs> ถูกต้อง
officially อะไรเงี้ยนะครับไม่คิดหรอกครับคือคิดแค่ว่าผมว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือว่าเขาทำให้ ผมเบิกบาน ผมไม่ค่อยมีแฟนแล้ว เหมือนเบิกบานอะ เบิกบานหมายถึงเบิกบาน
อืม ค่ะข้างในในใจเนอะ
ข้างใน เหมือนแบบทุกครั้งที่ เห็น ก็ รู้สึกดีทุกครั้งที่ไม่ต้องพูดอะไรแอบดูก็มีความสุข
อืม
ทุกครั้งที่เห็นแบบเขา แบบ ร้องไห้หรือเหนื่อยกับชีวิตอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้อยากจะเข้าไปแบบฉันจะช่วยเธอเอง เดี๋ยวฉันจะดูแลไม่ใช่เลยครับก็คือเหมือนแค่ เหมือนเราก็มันเห็นชีวิตอีกคนหนึ่งที่เราเห็นเขาเราก็ happy แล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ที่ต่างซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงคือมันไม่มีทฤษฎีหรือว่าต่อให้เรามีความรักมา100
อืม
ครั้งครับ
ค่ะ
แต่ละครั้งมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่มันพิเศษ ที่มันไม่เหมือนกับครั้งอื่นอะไรเงี้ย อะไรตลก
ซึ้ง
ซึ้งอะไรวะ ซึ้งจริงเหรอ
<laughs> เออเฉยเลยอืม
จริงเหรอเอาซึ้งเหรอ เอาไม่มีอะไรเลยก็เหมือนมันไม่ได้เกิดจากการ
เอา
ที่เราคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้
อ่า
ผมไม่มีแผนอะไรในชีวิตเลย
อืม
ค่ะ
สำหรับเรื่องความรัก
แต่ความรู้สึกอันนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีก็ได้นะคะเพราะเราไม่ไปคาดหวังอะไรเยอะ
จริงครับ
และเรารู้สึกว่าก็เรามีความสุขตรงนี้ใช่ไหมล่ะ
จริงครับ
ใช
เออ่มันไม่จำเป็นต้องจากนี้ไปถึงตรงนั้นจากตรงนั้นเป็นอะไรจากตรงนู้นแล้วเป็นอะไรต่อ
ใช่ครับ จริงครับ
นะคะมันก็เลยเป็นความสบายตัวของทั้งคู่ถามน้องเตยค่ะด้วยความที่แฟนเราอายุเยอะกว่าเรา11
ใช่
ปีมันมีปัญหาของความแตกต่างระหว่างวัยไหมเพราะว่าหลายๆคู่บางคู่ก็เป็นนะ
<laughs> อื
ค่ะมีไหมที่รู้สึกว่าพี่ปั๊บไม่เข้าใจความสดใสของวัยหนูเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ม ถ้าเรื่องนั้นหนูไม่มีเลยนะคะถ้าในเรื่องของที่
ค่ะ
เราติงต้องมาเยอะ
ว่า <laughs> ในความรู้สึกเตยคือเขาว่า enjoy กับทุกๆ moment ของหนูเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ้าบอที่สุดหรือเรื่องที่เครียดมากที่สุดเขาแบบอยู่ข้างหนูได้แบบตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งบางทีเนี่ยแบบเอ้า
อืมอืม
<laughs> จนกระทั่งบางทีหนูเนี่ยแหละที่แบบเราจะแบบ เราจะอยู่ข้างเขาได้ดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะคะ
คือหนูเป็นแบบค่อนข้างที่จะคิดเยอะอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีแบบ เวลาเขาเจอปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบ เฮ้ยหรือว่าจริงๆเรายังดีไม่พอหรือเปล่าที่จะยืนอยู่ข้างๆเขาหรือว่า จะช่วยเขาแก้ปัญหาต่างๆซึ่งสุดท้ายแล้วพอหนูก็แอบแบบคิดคนเดียวนะคะก็ไม่เคยพูดกับเขาเหมือนกันเพราะเราก็ไม่อยากเอาเรื่องพวกนี้ไปแบบเพิ่มความหนักใจให้เขาอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วเราก็
ค่ะ
เหมือนก็มานั่งคุยกัน แล้วมันก็กลับไปที่ขอบคุณค่ะกลับไปที่วันแรกที่เราคุยกันก็คือว่า จริงๆแล้วเขาแค่อยู่ด้วยกันแล้วเขารู้สึกสบายใจแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายชีวิตหรือปัญหาอะไรเขาได้เลย
อืม
พอมันถึงจุดนั้นจริงๆแล้วเราก็โอเคเราเข้าใจแล้ว เรากลับมาทำหน้าที่ของเราก็คือเราต้องเป็นความสบายใจให้เขาได้ดีที่สุดแค่นั้นมันจะรอดไหม
เรื่องอะไรอ่ะ
จะไม่ได้เหมือนกันอะแบบเหมือนน้อยใจตัวเองหรือว่าแบบ คิดมากไปเองคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นเพราะผมด้วยนะ คือผมเป็นประเภทชอบแบบกดดันนะ กดไม่ได้เจตนากดดันนะเหมือนเราชอบตั้งคำถามกันเรื่อง
อืม
เรื่องใช่ค่ะเหมือน
ความรู้สึกป่ะ เออใช่ใช่ใช่
หนูว่าข้อดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เราทะเลาะกันน้อยมากเลยคือ เราเอา อดีตมาเป็นบทเรียนเพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้เรามีอะไรเราคุยกันเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยที่สุดหรือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากที่สุดเราต้องคุยกันเราก็ต้องคุยกันให้จบเราจะไม่ปล่อยเวลาให้แบบ
อืม
แบบ3 วันเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยวนไม่เราก็โอเคตั้งสติ
อืม
คุย แล้วก็ให้มันแบบให้มันจบเร็วที่สุดแล้วหาข้อสรุปให้ได้ไวที่สุด
อืม
ค่ะแต่จริงๆคู่นี้ดีอันหนึ่งนะพี่ว่าหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยจำไม่ได้ว่ะ อ๋อเออจำไม่ได้หนูจำความรู้สึกได้แต่หนูไม่เก็บเรื่องราวละ
ใช่ ใช่ใช่
คือมันมีหลายคนที่เป็นคนจำแม่นเกินไปก็อันตรายต่อปัจจุบันมาก
ละเอียดจำไปซะหมดเลย
ละเอียดมากจำครั้งนั้นได้ไหมที่เธอพูดว่าอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแบบหรอ
อ๋อ
อืม
เราก็เหมือนกับวนเอาความเจ็บในอดีตมาทำให้ปัจจุบันก็เจ็บอีกเพราะฉะนั้นอาจจะแค่จำความรู้สึกได้ในบางครั้งที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากจะช่วยทุกอย่างเลยแต่ในบางมุมก็แวบรู้สึกว่าทำไมช่วยไม่ได้นะ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่อะไร
อืม
Club Friday Show.